ด่วนฝนชุดใหม่เริ่ม สิบสองถึงสิบสี่ สิงหาคม ก่อนกลางเดือนฝนแรง รับมือฝนทุกภาค ฝนตกหนักถึงหนักมากพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวัดภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วันที่พรลุงพยาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝน รวมถึงการประกาศแจ้งเตือน ในด้านของพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาบางพื้นที่ รวมถึงแนวโน้มฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีฝนเข้ามาเป็นช่วงๆ ช่วงไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวกันนะครับ ในช่วงนี้ประเทศไทยจะมีฝนลดลงนะครับ แต่ก็ยังคงมีฝนตกอยู่ในบางพื้นที่ บางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักตกแรง แต่ในบางพื้นที่อาจจะมีฝนปานกลาง ฝนเบา หรือมีเมฆครึ้มเข้ามามากฝนรินไปปรอยนะครับ ซึ่งฝนตกหนักโดยส่วนใหญ่จะมีบางพื้นที่ของภาคเหนือ รวมถึงอีสานทางตอนบน ภาคกลางภาคตะวันออก และบริเวณพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดน่าน ตาก บึงกาฬ สกลนคร รวมถึงนครพนมนะครับ ทั้งเหนืออีสานทางตอนบน ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก รวมถึงฝนที่ตกสะสม ดังนั้นนะครับ ฝนตกหนักฝนสะสม ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ในบางจุดบางพื้นที่ จากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่เวียดนามในขณะนี้นะครับ เวียดนามทางตอนบน จึงดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ดังนั้นจึงทำให้คลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังปานกลาง คลื่นจึงสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันนะครับ ในช่วงนี้มีฝนบ้าง แต่ปริมาณการกระจายตัวของฝนลดลง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง ห้า สิงหาคม จากนั้น หกถึงแปด สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเหมือนเดิมนะครับ จากนั้น เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลงบ้างอีกครั้งนะครับ แต่บางพื้นที่ก็เริ่มเข้ามาแล้วในช่วงเย็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม แต่จะเน้นหนักในช่วงวันที่ สิบสอง จนถึง สิบสี่ สิงหาคมนะครับ ขอให้ลุ้นฝนบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรม เห็นบ่นกันเข้ามานะครับว่ายังไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม โดยเฉพาะพื้นที่อีสานทางตอนล่างในช่วงนี้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงที่ไหนอื่นไกลนะครับ ศรีสะเกษก็ยังรอน้ำอยู่ในช่วงนี้ ฝนตกจริงตกบ่อยนะครับ แต่ตกไม่หนักไม่แรง ถ้าตกเบาก็จะตกนาน แต่ถ้าตกหนักก็จะตกไม่นาน ไม่ถึง สาม นาทีนะครับ รองน้ำแต่ละครั้งไม่ถึงขัน ไม่ถึงคุถัง พอแดดออกก็เริ่มเหือดหายนะครับ สรุปว่ายังไม่มีน้ำในการทำเกษตรกรรมเหมือนเดิม เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ต่อไปนี้จะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนกันก่อนนะครับในคืนนี้จะเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดกรกฎาคม ปัว สามจุดสี่ มิลลิเมตร ชัยบุรี หนึ่ง อุ้มผาง หนึ่ง แม่สอด หนึ่งจุดสาม ทองผาภูมิ ศูนย์จุดห้า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกามาเร็วเปลี่ยน ฝนในบริเวณพื้นที่พรเจริญ สามจุดเจ็ด บ้านดอนดู สิบเอ็ดจุดห้า ศรีสงคราม สิบจุดแปด วานรนิวาส หกจุดเจ็ด นาว่า ห้าจุดแปด บ้านนาดี หกจุดหนึ่ง ท่าแขก เจ็ดจุดสี่ บ้านปลาปากน้อย หนึ่งจุดหก ท่าสองยาง แปดจุดสอง อมก๋อย ศูนย์จุดหก เที่ยงคืน หนึ่ง สิงหาคม พรเจริญ สี่จุดสี่ นาว่า ห้าจุดเจ็ด ท่าแขก สองจุดสี่ จันทบุรี หนึ่งจุดสี่ ตราด สามจุดหก สี่นาฬิกาหนึ่งสิงหาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ พรเจริญ สามจุดสาม บ้านดอนดู ห้าจุดสี่ ศรีสงคราม สามจุดหก ท่าแขก หนึ่งจุดสอง เดชอุดม หนึ่งจุดห้า หลังจากนั้นก็ยังคงมีฝนนะครับ แต่ปริมาณการกระจายตัวของฝนลดลงบ้าง และจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงบ่าย หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณลำปาง แพร่ น่าน ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละหกสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละ สามสิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ปัตตานี ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ สามสิบ ส่วนมากระนอง พังงา ภูเก็ต และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ